เข้าใจหรือไม่ว่าการผจญภัยในป่าด้วยการกางเต็นท์อาจกลายเป็นความเสี่ยงที่ตกใจได้ เตือนนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ ระวังตัวไรอ่อนกัดเพราะอาจนำไปสู่โรคไข้รากสาดใหญ่ที่อันตรายถึงชีวิต แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม ลองคิดดูสิว่าคุณพร้อมรับมือกับภัยคุกคามเล็กๆแต่ร้ายแรงนี้หรือไม่ ข่าวที่น่าตกใจนี้มาจากกรมควบคุมโรค ซึ่งได้ออกมาเตือนประชาชนอย่างเร่งด่วน ถ้าคุณวางแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในป่าหรือกางเต็นท์เพื่อสัมผัสอากาศหนาวเย็นในช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่ามองข้ามความเสี่ยง จากการถูกตัวไรอ่อนกัด ซึ่งอาจทำให้คุณป่วยเป็นโรคไข้รากสาดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าโรคสครับไทฟัส สครับไทฟัส ได้อย่างง่ายดายบางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อน รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียว ลองนึกภาพดู เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์มนเทียน คณาสวัสดิ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้เปิดเผยว่าช่วงนี้แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติต่างๆอากาศเริ่มเย็นลงทำให้หลายคนแห่กันไปเที่ยวป่าเขาและกางเต็นท์นอนเพื่อชมหมอกหรือสัมผัสความหนาวแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มเสี่ยงแล้ว ตัวไรอ่อนเหล่านี้เป็นแมลงขนาดเล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันอาศัยอยู่ในป่าโดยชอบเกาะอยู่ตามใบไม้ใบหญ้าใกล้พื้นดินและอาจไต่ไปตามเสื้อผ้าของคุณเมื่อคุณเดินผ่านทำให้คุณเสี่ยงถูกกัดโดยไม่รู้ตัวเลย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ โรคไข้รากสาดใหญ่เกิดขึ้นเมื่อตัวไรอ่อนที่มีเชื้อราเรียก ปอริเอนเชีย ทชุมาชี กัดเข้าไปในผิวหนังของคุณเชื้อจะเข้าสู่ร่างกายผ่านแผลกัดนั้นๆ บริเวณที่มักถูกกัดคือรักแร้ขาหนีบหรือรอบเอว ซึ่งเป็นจุดที่เสื้อผ้าอาจไม่ปกปิดมิดชิดพอสำหรับมือใหม่ ที่ไม่คุ้นเคยลองเปรียบเทียบตัวไรอ่อนกับเห็บเล็กๆที่ชอบซ่อนตัวในธรรมชาติ พวกมันไม่ใช่เพื่อนที่ดีต่อสุขภาพแน่นอน มาดูสถิติที่น่าตกใจกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า ตุลาคม ประเทศไทย พบผู้ป่วยโรคไข้รากสาดใหญ่สะสม ถึง เจ็ดพันห้าสิบห้า รายอัตราป่วยอยู่ที่ สิบจุดหกหก ต่อประชากรแสนคนกระจายไปใน เจ็ดสิบสี่ จังหวัด โดยพบมากในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดที่ผู้ป่วยสูงสุด ห้า อันดับแรกคือเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน อุบลราชธานี และตากผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยทำงานเช่นเกษตรกร หรือคนรับจ้างทั่วไป และน่าเศร้าที่ในปีนี้มีผู้เสียชีวิตถึง หก รายอัตราป่วยตายร้อยและ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ซึ่งอาจดูน้อยแต่สำหรับชีวิตจริงแล้วมันเป็นสิ่งที่คอวและให้ความสำคัญอย่างยิ่ง อาการของโรคนี้เกิดขึ้นหลังถูกกัดประมาณ สิบถึงสิบสอง วันคุณอาจมีไข้สูงปวดศีรษะตาแดงปวดเมื่อยตัวและรู้สึกอ่อนเพลียบริเวณที่ถูกกัดอาจมีผื่นแดงเล็กๆที่ค่อยๆนูนขึ้นและบางคนพบแผลคล้ายถูกบุหรี่จี้ เอสคา ซึ่งไม่ปวดและไม่คันแต่ที่นี่คือจุดที่สร้างความแตกต่างผู้ป่วยบางรายหายเองได้แต่บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงเช่นปอดอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือแม้แต่การเสียชีวิตหากไม่รักษาเร็วพอเพื่อให้เข้าใจง่ายลองคิดว่าโรคนี้เหมือนกับการติดเชื้อที่ซ่อนตัวจนกว่าจะสายเกินไป ดังนั้นการสังเกตอาการตั้งแต่ เนิ่นๆเป็นกุญแจสำคัญ แต่ที่นี่คือที่มันน่าสนใจและอาจสร้างความเห็นต่าง บางคนอาจบอกว่าการเที่ยวป่าหรือกางเต็นท์เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าแม้เสี่ยงเล็กน้อยแต่คุณคิดอย่างไร ความเสี่ยงนี้ควรปิดกั้นการผจญภัยในธรรมชาติหรือไม่ และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม การป้องกันสามารถทำได้ง่ายๆหากรู้วิธี กรมควบคุมโรคแนะนำให้เมื่อเดินทางไปป่าหรือกางเต็นท์ควรสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดเช่น เสื้อแขนยาว และกางเกงขายาวหลีกเลี่ยงการนั่งหรือนอนบนพื้นหญ้าโดยตรง และใช้สเปรย์หรือโลชั่นกันแมลงที่มีสาร DEET ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันตัวไรอ่อน อย่าลืมหลีกเลี่ยงบริเวณเสี่ยงเช่นป่าละเมาะทุ่งหญ้าชายป่าหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แสงแดดไม่ส่องถึงเพราะนั่นคือจุดที่ตัวไรชอบอาศัย หลังจากออกจากป่าอย่าลืมอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายและสระผมทันทีแล้วสำรวจดูว่ามีผื่นแผลหรือแมลงเกาะตามตัวหรือไม่นำเสื้อผ้าที่ใส่มาซักด้วยผงซักฟอกเข้มข้นเลย เพราะตัวไรอาจติดมาด้วย และนี่คือเคล็ดลับที่หลายคนไม่รู้ การทำความสะอาดอย่างละเอียดช่วยลดโอกาสติดเชื้อได้มาก หากหลังจากกลับมาสองสัปดาห์แล้ว มีอาการไข้สูงปวดศีรษะหรือพบแผลคล้ายถูกบุหรี่จี้ที่ผิวหนังอย่าปล่อยปละละเลย นึกถึงโรคนี้และรีบไปหาหมอทันทีพร้อมบอกประวัติการเข้าไปในป่าเพื่อรับการรักษาเร็วๆป้องกัน ไม่ให้รุนแรงขึ้นจนเสียชีวิตถ้าสงสัย สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ในที่สุดแล้วคุณเห็นด้วยกับแนวคิดนี้หรือไม่ บางคนอาจโต้แย้งว่าการป้องกันเหล่านี้ ทำให้การเที่ยวป่ายุ่งยากเกินไปแต่การสูญเสียชีวิต เพราะความประมาทเล็กน้อยนั้นคุ้มหรือไม่ ถ้าคุณมีประสบการณ์หรือความคิดเห็นแชร์ในคอมเมนต์กันเถอะ เราชอบฟังความเห็นที่แตกต่าง เพื่อเรียนรู้ไปด้วยกัน